สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่กับ Game Ragnarok Online นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามารีวิวครับตัว Box of Thunder ครับ หรือกล่องวิ่งนั่นเองนะครับ อ่า จะเป็นตัวนี้นะครับ เปิดดูกันเลยเนี่ยครับ Box of Thunder นะครับ รายละเอียดก็คือเพิ่มความเร็วในการเดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับ ตัวนี้นะครับมีประโยชน์ครับในการใช้ใน Guild War หรือว่าจะเอาไว้เดินแกล้งคนเล่น หรือจะเอาไว้ วิ่งแข่งอะไรกับใครก็ได้นะครับวันนี้เดี๋ยวลองมาดูครับว่า มันเพิ่มความเร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหม ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อก่อนที่เป็นเซิร์ฟของ เอ ซอฟ เก่าครับ ผมเคยใช้ตัวนี้ ใช้ใน Guild War ก็ดีนะครับ เอาไว้บุกไปห้องหินนะครับ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ จะลองแบบที่ไม่มี เอ จี ไอ ก่อนนะครับ ไม่มี Increase เอ จี นะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ หรือว่าตอนแรกเราเดิน ผมขอย้ายไปใน shortcut ก่อนแล้วกัน อ่า นะครับ นะครับ ไม่มี เอ จี ไอ นะครับ ตอนแรกเราเดินนะครับ อ่า เดินก็คือเดินปกติอย่างนี้นะครับ จะลองกดเลยนะครับ ปั๊บ อ่า นะครับ สัญลักษณ์ก็คือจะขึ้นรูปเมฆครับบนหัว อ่า ครับ ความเร็วในการเดินก็คือเดินไวขึ้นจริงๆครับ ถ้าเราไม่มี ตัว เอ จี ครับ มันจะเพิ่ม เหมือนว่าเราได้ skill Increase เอ จี ไอ นะครับ ของ อาโค หรือ พี นะครับ อ่า เนี่ยครับ ก็จบนะครับ หนึ่ง เดี๋ยวนี้ผมจะลองแบบมี เอ จี ไอ บ้างนะครับ วิธีหา เอ จี ไอ ผมก็คือ ต้องโดนมอนตีครับ เพราะผมใส่หมวก R นะครับ ใส่หมวกนี้ไม่ได้ เอ จี ไอ นะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์มอนก่อน อ่ะ โอ้โห เยอะ ติดพิษด้วยผม อืม ครับ ตอนนี้ผมมี เอ จี ไอ นะครับ นี่ก็ขอเคลียร์ก่อน มอนเยอะเหลือเกิน นะครับ อันนี้ผมมี เอ จี ไอ ครับ เดิน จะลองกดกล่องนะครับ Box of Thunder นะครับ ดูครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นไวกว่าเดิมไหม ปึ๊บ อืม ก็ดูไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับ กล่องวิ่ง นะครับ ผมยังดูไม่ออกครับว่ามันไวกว่า เรามี เอ จี ยังไงนะครับ เรียบร้อยครับ ก็คือลองเปรียบเทียบแล้วนะครับ ผมว่ามันก็ ไม่ได้เร็วเท่าที่ควรนะครับ มันไม่เหมือนเรากินไอตัวพุดดิ้งนะครับ ผมไม่รู้ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับเซิร์ฟที่เปิดใหม่ของ เอ เจ Soft เนี่ย มันจะมีไอตัวกุยักพุดดิ้งเข้ามาหรือยังนะครับ อันนั้นคือวิ่งไวจริงครับ วิ่งไวเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการเดินนะครับ ได้เปรียบเสมือนเรามี เอ จี ไอ นะครับ ของพีทนะครับก็คือ Increase เอ จี นะครับ ถามว่าตัวนี้คุ้มไหมกับการที่เราจะเอาไปใช้นะครับ ผมว่าก็ถ้าเอาไปใช้ใน Guild War ก็เหมาะเหมือนกันครับสำหรับเวลาโดน dispel โดนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราไม่มีตัว เอ บี ของพีทของอาโคอย่างเงี้ยครับ เราสามารถใช้กล่องตัวเนี้ยช่วยในการทำให้เราได้ เอ จี ไอ ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ตัวสกิล Increase เอ จี อ่า ซึ่งถึง ยี่สิบ วิ มันจะดูน้อยครับ แต่มันก็พอให้เราทะลุไปถึงห้องหินได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับกับวิธีหาก็ไม่ยากครับ คือเราต้องมีการ์ดตัวนี้ครับ การ์ด อ่า เนี่ยนะครับ ผมใส่มือแมว ตัวนี้นะครับ ก็คือการ์ดกากอยครับ เจ้าตัวนี้แหละ เนี่ยครับ ก็คือคุณสมบัติของมันก็คือทำให้มีโอกาสได้รับไอเทม Box of Thunder นะครับ เมื่อสามารถกำจัด monster ประเภท In Insect ได้ครับ คือ monster ประเภทแมลงนั่นเอง ที่ผมเลือกแบบนี้นะครับ monster ประเภทแมลงก็เพราะว่ามัน auto ครับ แล้วเราก็ไม่ต้องไปเดินหาเยอะ แล้วมอนมันก็เยอะครับ เยอะมากนี่ครับ อีกอย่างนะครับ มันก็ drop ของค่อนข้างดีครับ เพราะไอตัวหางหางแมงป่องเนี่ย มันเอาไปทำเป็นใบธาตุไฟได้นะครับสำหรับใครที่เล่นเสกนะครับ จะเอาหางตัวนี้นะครับ ไปทำใบธาตุไฟนะครับ ที่เห็นเขารับซื้อกันนะครับ ที่มอล็อกนะครับ อ่า ที่มอล็อกที่พรที่อะไรเงี้ยครับ ก็คือเขาเอาไปทำใบธาตุนะครับ นี่ครับสำหรับตัวนี้ผมลองแล้วนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ จะ drop ได้ประมาณ ห้าถึงหก กล่องนะครับไอตัวเนี้ยครับ Box of Thunder ตรงนี้นะครับ ก็เป็นไอเทมที่เอาไว้เล่นได้อีกหนึ่งอันนะครับสำหรับเปรียบเทียบความคุ้มค่าของราคาการ์ดและกล่องที่ drop ผมว่าก็ก็คุ้มค่าครับ เพราะการ์ดตัวนี้ผมซื้อมาก็ไม่ถึงแสนนะครับ ประมาณ ห้าหกหมื่นเองครับ รวมกับไอตัวมือแมวด้วยอีกสามหมื่นก็ตีสักประมาณหนึ่งแสนเซนนีร้อยเคครับ แลกอะได้ไอเทมตัวนี้มาไว้ใช้ในการเดินไวขึ้น ผมว่าก็ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคนที่เล่นจอเดียวนะครับ หรือขี้เกียจเปิดหน้าจอเอาเอาโคเอาพีมา เอ บี ให้นะครับ อย่างน้อยก็ทำให้เดินไวขึ้น ยี่สิบวิครับผมยังยืนยันว่าอันนี้ก็เหมาะนะครับกับการที่ เอาไปใช้กับ Guild War นะครับ ถึงมันจะดูเป็นไอเทมที่ไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คุ้มกับราคาการ์ดมาแหละครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่สนใจครับ ก็ลองไปหาซื้อการ์ดมา drop กันได้นะครับ Monster Insect ครับ ก็จะมีพวกแมลงสาบ พวกแมงป่อง พวกแมลงทั้งหลายครับ หนอนแดงอะไรเงี้ย ก็จะ drop นะครับ ตัวนี้โอกาส drop ผมว่าก็เยอะพอสมควรครับ ผมอ่านในเว็บมามันจะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็ลองลองดูกันนะครับ ถ้าถามผมว่าคุ้มไหมผมก็ว่าเทียบกับราคาการ์ดก็คุ้มครับตัวนี้ แต่ใช้ประโยชน์ได้ไหม ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ จะใช้ได้ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเวลามันแค่ ยี่สิบ วิเองครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่อยากลองเหมือนผมเนี่ยครับ ก็ลองซื้อมาหากันได้นะครับ เอาไว้เพิ่มไอเทม drop เพิ่มจากมอนนะครับ เอาไว้เล่นสนุกๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวตัวไอเทมอะไรหรือหมวกอะไรมารอดูกันครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ ตียังนะกดอีกสักกล่อง ฟึบควันออกหัวแล้ว วิ่งไวเหลือเกิน มันก็ดูไวอยู่นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ